ทุกคนวันนี้ตุ๊กตาทำไก่ต้มนะคะ ไก่ต้มทั้งตัวเลยอ่ะทุกคนดูสิ ไก่บ้านนะคะ คือก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ได้ มันไม่ มันไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลาทุกคน เอ่อ ไก่บ้านแม่ส่งตรงมาให้จากอุบลนะคะ ตุ๊กตาก็เอามาต้มทั้งตัวเลยกินกับนี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเปรี้ยวนะคะ อืม พริกโขลกพริกกระเทียม น้ำปลามะนาว น้ำตาล แล้วก็น้ำซุปที่เราต้มไก่เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปด้วยนิดหน่อยเนาะ ข้าวเหนียวร้อนๆเลย ส่วนไก่เนี่ย เอ่อ ตุ๊กตาใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแน่นอนเบสิก ดับกลิ่นคาวนะคะ แล้วก็ใส่มะกอกด้วย ตุ๊กตาต้มใส่มะกอกป่า สีไก่ก็จะเป็นแบบนี้นะ อืม นี่ น้ำต้มไก่มันก็จะออกสีแบบ สีเข้มๆนะทุกคน สีมะกอกป่า อันนี้เครื่องในไก่ของโปรด <laughs> ตุ๊กตาซื้อต่างหากนะคะ ส่วนไก่เนี่ยมาจากบ้านแม่ส่งมาให้ วันนี้มีผัก อืม ตุ๊กตาได้อันนี้มา สลัดกรีนคอส ผักชี แตง แตงอ่อน อืม กินเลยทุกคน หิว <laughs> กินหิวหิวไม่ต้องแสบนะคะ ถ้าบ่หิวนี่ กินแล้วบ่แสบได้ทุกคน เออ กินอะไรก่อนดี เอานี่ โอ้ย ไก่เปื่อยมาก ตุ๊กตาตุ๋นในหม้อแรงดันเนาะ อืม ร้อนๆเลยอ่ะ มาจ้า เห็นไหม เห็นไหม นี่ ว้า อืม ทุกคน ฉ่ำๆเลย นี่ อือหือ แซ่บๆจ้า อืม สลัด สลัดกรีนคอส อร่อยนะทุกคน ผักนี่จะกรอบๆ นี่ อืม อืม ร่อนกระดูกเลยอ่ะ ไก่นุ่มมาก อืม ทุกคนดูดิ อืม อืม น้ำจิ้มแจ่ววันนี้อร่อยมาก อืม อืม น้ำต้มไก่ก็อร่อย <laughs> นัวๆ อืมแตงกวาอร่อยมาก อ่อน ทุกคน ช่ำๆ ล้มปากบ่ คำใหญ่ๆเลย อืม อืม อร่อยมาก ปิดแอร์ก่อน เปื่อยมากร่อนกระดูกดีมากอะ แบบนี้อร่อยกินง่าย มาจ้า ปีกไก่ อืม ห่อผัก นี่ ผักชีสักหน่อย น้ำจิ้ม นี่ทุกคน อืม ลมปาก อืม ที่สุด อืม อะไรจะอร่อยขนาดนี้เนี่ย อืม สดเจ้า อืม อืม ผักชี อืม อร่อยมาก อืม ไก่เปื่อยนุ่มดีมากนะทุกคน อืม น้ำจิ้มอร่อยมาก อืม โอ้ฉ่ำมาก อืม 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 อีหยังสิแซ่บปานนี้ อืม กลืนไก่ อืม ทุกคน ของโปรด ตูดไก่ Chicken Art <laughs> ชอบนะทุกคน ตุ๊กตาชอบกินตูดไก่ อืม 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 สุดยอด ไม่ต้องลุ้นว่าจะกินหมดไหม ไม่หมดนะทุกคน กินไก่ไปครึ่งตัวแล้วอะ เริ่มอิ่มแล้วนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆนะสิจังเลยสิไปกินหมดกินหลายปานนั้นนะ อืม อืม ตับไก่ มาจ้ะ คำสุดท้ายแล้วเด้อ คำสุดท้ายตับไก่เลยเด้อทุกคน ฉ่ำๆเลย อืม ผักชี อืม อืม ซดน้ำนัวๆ เออ สดชื่น ขอบคุณอาหารมื้อนี้ ขอบคุณแม่ที่ส่งไก่บ้านมาให้นะคะ ที่บ้านตุ๊กตาเลี้ยงไก่ ขอบคุณพ่อ น้องชาย แล้วก็น้า ที่มาช่วยสังหารไก่แล้วก็ถอนขนไก่นะคะ ส่งมาให้ตุ๊กตา เกิดมาเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก มีครอบครัวที่ดี ญาติพี่น้องก็ดี ทุกคน บ๊ายบาย อิ่มมาก กินไก่ไปตั้งครึ่งตัว ข้าวเหนียวครึ่งกระติบแล้วเนี่ย บ๊ายบายค่ะ วันนี้อร่อยมาก ไก่ต้ม ต้มไก่ ต้มลาวนะพี่น้อง ต้มหมดตัวนะ ต้มไก่ลาว ต้มไก่ลาวทั้งตัว บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณที่รับชมจ้า